ภายในนางแซงเนี่ยนะครับเราก็ได้ทํางานวิจัยสามารถรักษาสิวอักเสบได้เป็นอย่างดีครับทำให้ฝ้านั้นหลุดลอกไปได้และทําให้สิวนั้นยุบได้ภายในข้ามคืนอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษของนางแซงอยู่แล้วครับยืนยันว่าหลุดลอกได้แน่นอนคือฝ้าครับและก็สิวเนี่ยอักเสบเนี่ยรับรองว่าเห็นผลครับฝ้าทีนี้ฝ้ามันฝ้าที่เป็นเงาดําๆอยู่ลึกใต้ชั้นผิววิธีการใช้นางแซงเนี่ยต้องใช้เวลานิดหนึ่งครับ ต้องให้เขามีการค่อยๆล้ลอกเซลล์ผิวออกทีละชั้นทีละชั้นที่เฉลี่ยที่เราเก็บข้อมูลมาก็ประมาณ6ครั้งฝ้าเลือดตรงนั้นจะถูกดึงขึ้นมาส่วนฝ้าลมฝ้าแดดฝ้าชั้นนอกฝ้าจากแสงยูวีง่ายครับใช้แค่ครั้งสองครั้งก็สามารถที่ทาให้เซลล์หลือนั้นหลุดลอกออกไปได้ครับคำมันเกิดจากเซลล์ผิวที่เสื่อมแล้วไม่หลุดสลายไม่หลุดลอกไปหน้าแดงนี่คือช่วยได้ช,ไดช่วยได้ครับแล้วก็จุดเด่นของเขาคือสลายไขยมันติึงเนื้อเนี่ยครับ มันเป็นถุงไขมันชนิดหนึ่งที่พออายุมากแล้วมักจะขึ้นตามลําคอตามข้อพับต่างๆหรือเนื้อผิวอ่อนๆนะครับวิธีการเราก็เอานางแสงเนี่ยนะครับไปทําเป็นครีมครีมข้นๆแล้วทาบริเวณที่เป็นเม็ดติ่งเนื้อมันก็จะค่อยๆสลายติ่งเนื้อให้หลุดลอกไขมันในนั้นมันจะสลายไปแล้วก็ติ่งเนื้อน่าจะฝ่อแล้วก็หลุดลอกออกไปเร้่เราก็ได้ทํางานวิจัย สามารถใช้ง่ายเราจึงนำน้ํามันมะพร้าวแล้วก็ไขสกัดจากเม็ดปาล์มมาเป็นส่วนผสมในการตั้งต้นเพื่ออัดก้อนมาเป็นสมุนไพรอัดก้อนสูตรนางแสงตัวนี้ชื่อเต็มๆเ,เขาคือโลดทนงแดงโลดทนงมีสองสองชนิดคือขาวกับแดงแต่ที่นิยมมาใช้คือโลดทนงแดงซึ่งมีฤทธิ์ทางยามากกว่าโลดทนงขาวครับ